เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา วัดพุทธฮัมบวร์ก ประเทศเยอรมนี ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระในเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นในประเทศเยอรมนี ซึ่งตรงกับเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ประเทศไทย โดยสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมออนไลน์ผ่านสัญญาณช่อง จี บี เอ็น พร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้า และสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมพิธีถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีถวายผ้าป่าสามัคคี มีกัลยาณมิตรกัญญาวีกลมเกลียวเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรร่วมจิตสชายาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช มีกัลยาณมิตรสุชีราโพมันเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญ สาธุชนทุกท่านต่างปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมงานบุญครั้งนี้ ซึ่งเป็นไปเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทั้งยังเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวสืบไปอีกด้วยค่ะ